สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณด้านหน้าของบริษัทเดินรถนะฮะก็เป็นบริษัทวิรักบุญธรรมนะฮะก็เป็นบริษัทเดินรถที่ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญของประเทศกัมพูชานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวการเดินทางด้วยการนั่งรถ ลักษณะคล้ายๆกับรถมินิบัสนะครับก็เป็นรถมินิบัสที่จะเดินทางจากกรุงพนมเปญนะไปยังกรุงโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam นะฮะก็เป็นรถที่จะใช้เดินทางระหว่างประเทศนะครับจากกัมพูชาไปที่ Vietnam นะครับก็คันนี้ครับที่ผมจะนั่งไปครับจากกรุงพนมเปญไปที่โฮจิมินห์จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมงนะฮะ นี่ครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างครับรอบๆของตัวรถนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศบริเวณด้านในกัน แบบคร่าวๆนะครับนี่ครับ บริเวณด้านภายในของรถมินิบัสครับที่จะ เดินทางจากกรุงพนมเปญไปที่โฮจิมินห์ในประเทศ Vietnam ครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นที่นั่งของคนขับนะครับ ก็จะมีทั้งเบาะคู่แล้วก็เป็นเบาะเดี่ยวนะครับใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมงนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ บริเวณรอบๆของ บริษัทเดินรถวิรักบุญธรรมนะครับ เนี่ยก็สังเกตครับว่ามีผู้โดยสารเยอะเลยนะ ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นคนท้องถิ่นชาวเขมรนะครับ ก็เขามีหลายบริษัทนะที่จะเดินทางข้ามประเทศนะครับจากกัมพูชาไปที่ Vietnam เนี่ยด้านในนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ ก็จะเป็น ที่ตั้งของสำนักงานขนส่ง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเก้าอี้นั่งพักของบรรดาผู้โดยสารนะ ครับก็มีผู้โดยสารหลายคนนะครับ ด้านในก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารห้องน้ำนี่ก็จะเดินไปด้านฝั่งนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็ รู้สึกว่าจะเป็นตารางเดินรถของบริษัทวิรักบุญธรรมนะฮะ ก็จะมีเดินทางไปหลากหลายที่ครับทั้งในกัมพูชาไปที่เสียมเรียบ ศรีอนุวิลนะฮะมณฑลคีรีรัตนคีรีนะครับเกาะกงนะครับ กระแจะนะฮะ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นี่จะเป็นรถที่จะเดินทางไป ยังต่างประเทศหรือว่ารถระหว่างประเทศครับก็จะมีไปทั้งกรุงเทพด้วยนะครับ มีไปเกาะช้างไปตราดนะครับแล้วก็ไปที่ Hochiminh City ในประเทศ Vietnam นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นจุด แสดงตารางเวลาเดินรถนะฮะก็จะมีหลายรอบนะอย่างไปเสียมเรียบเนี่ยมีหลายรอบเลยมีตั้งแต่รอบเช้าจนไปถึงรอบดึกเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอที่จะ แสดงเกี่ยวกับ ตารางเดินรถต่างๆนะครับ เนี่ยผู้โดยสารเยอะมากครับ ผมเนี่ยจะเดินทางไปที่กรุงโฮจิมินห์นะครับตอนเวลาประมาณ 11 นาฬิกาตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก ราวๆ 25 นาทีครับตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกา 35 นาทีครับ รถก็มาจอดเรียบร้อยครับแต่เขายังไม่ได้เรียกขึ้นรถกันนะฮะ เดี๋ยวผู้โดยสารเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตัว บริษัท เดินรถวิรักบุญธรรมครับที่ตั้งอยู่ที่กรุงพนมเปญนะฮะ พอใครที่จะเดินทางนี่ ก็สามารถมาซื้อตั๋วโดยสารหรือว่าบัตรโดยสารกันได้นะฮะ ที่พนมเปญนะเขามีให้เลือกอยู่หลายบริษัทราคาที่บริษัทวิรักบุญธรรมเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีมาตรฐานนะครับ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงเกินไปแล้วก็รถค่อนข้างจะมีมาตรฐานพอสมควรนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศการเดินทางจาก กรุงพนมเปญไปที่กรุงโฮจิมินห์กันต่อครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็มาอยู่บนรถมินิบัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นรถมินิบัสของบริษัทวิรักบุญธรรมครับที่จะเดินทางจากกรุงพนมเปญไปยังกรุงโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถมินิบัสนะครับ ก็ที่ถ่ายให้เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ จะเห็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะด้านหน้าก็จะเป็นที่นั่งของคนขับนะครับแล้วก็จะมีเบาะคู่นะครับฝั่งซ้ายนี่เป็นเบาะคู่แล้วก็ ฝั่งขวานี่เป็นเบาะเดี่ยวนะฮะผมได้ที่นั่งหมายเลข12ก็จะเป็นเบาะเดี่ยวนะ ข้างบนนี่ก็จะมีเป็นแอร์นะฮะ แล้วก็เป็นกระจกนะครับตอนนี้ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นรถมินิบัสกันนะครับ ก็จะคละเคล้ากันไปครับทั้งคนต่างชาติแล้วก็คนท้องถิ่นนะฮะ ส่วนนี้จะเป็น ตั๋วหรือว่าบัตรโดยสารนะครับเนี่ยครับ ก็เดินทางตอน 11 นาฬิกานะครับผมเดินทางวันที่ 7 เมษายนนะฮะ สำหรับราคาค่าโดยสารเนี่ยจะอยู่ที่ 33 เหรียญสหรัฐก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,122 บาทนะครับเอา 34 ไปคูณนะฮะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ด้านบนนี่ก็สามารถ เก็บพวกสัมภาระได้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรถมินิบัสคันนี้นะครับ ใช้เวลาเดินทาง 7 ชั่วโมงครับเป็นการข้ามด่านพรมแดนนะฮะ ก็ต้องผ่านด่านตม.ทั้ง2ประเทศครับทั้งกัมพูชาแล้วก็ Vietnam นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของบนรถมินิบัสครับที่จะเดินทางไปที่กรุงโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:15 น.ครับ รถมินิบัสก็เคลื่อนตัวออกจากบริษัทวิรักบุญธรรมในกรุงพนมเปญนะฮะ ก็ลาช้าไป 15 นาทีครับ ปกตินี่กำหนดไว้คือ 11 นาฬิกานะฮะ แต่มาออกตอน 11:15 น.ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณ ข้างทางนะฮะ ภายในกรุงพนมเปญครับ นะครับก็จะมีพวกร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของนะฮะ ตั้งอยู่เรียงรายครับ บริเวณริมทางนะฮะ ตรงด้านหน้านี่เป็นป้ายรถเมล์ครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณวัดพนมเลยนะฮะ วัดพนมนี่ก็เป็นวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงพนมเปญเนี่ยฮะ นะครับแล้วผมก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ ระหว่าง เส้นทางที่รถมินิบัสเนี่ยวิ่งนะครับ ในตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นจุดพื้นที่ของลานสาธารณะนะ กรุงพนมเปญเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีความพัฒนาไปมากนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งหลักๆเลยเนี่ย ก็คือได้รับทุนจากทางด้านของประเทศจีนนะครับ มาลงทุนทำพวก ถนนระบบคมนาคมแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคนะฮะ ทำให้กรุงพนมเปญนะมีการก่อสร้างกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เราจะเห็นพวก สิ่งก่อสร้างนะครับ พวกตึกอาคารต่างๆนี่ขึ้นเต็มเรียงรายเลยนะ กระทรวงพลังงานนะครับ กระทรวงพลังงานของกัมพูชา โอ้ด้านหน้านี่เป็น รถส่งอาหารนะครับ เป็นฟู้ดแพนด้าครับ กรุงพนมเปญนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาแล้วก็ จะเป็นที่ตั้งของพวก ตึกอาคารแล้วก็สถานที่ราชการต่างๆนะฮะ พวกกระทรวงต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ทำการของรัฐบาลนะฮะ รวมไปถึงสถานทูตของแต่ละประเทศ สถานทูตของไทยเนี่ยก็ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญด้วยเช่นกันครับ ตอนนี้นี่รู้สึกว่ารถจะติดไฟแดงนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นบรรยากาศภายในรถมินิบัสนะครับของบริษัทวิรักบุญธรรมครับที่จะมุ่งหน้าไปที่ประเทศ Vietnam ที่กรุงโฮจิมินห์ ก็มีผู้โดยสารนี่เต็มคันรถนะครับ ผู้โดยสารนี่ก็จะมีทั้งเป็นคนท้องถิ่นคนกัมพูชาแล้วก็พวก บรรดาต่างชาตินะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:15 น.ฮะ รถมินิบัสที่จะวิ่งจาก Phnom Penh ไปโฮจิมินห์เนี่ยก็วิ่งมาได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เนี่ยครับบรรยากาศข้างทางที่รถมินิบัสวิ่งผ่านมานะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยออกจากกรุง Phnom Penh นะครับบรรยากาศก็ มาอยู่บริเวณย่านโซน คล้ายๆกับโซนรอบ นอกเมืองหรือว่าชานเมืองนะฮะ บรรยากาศนี่ก็ ดูเริ่มมีความเป็นชนบทแล้วก็มีความเป็นชานเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับ รถก็มีไม่เยอะเท่ากับที่กรุง Phnom Penh นะ เส้นทางตรงนี้เนี่ยก็จะมีผ่านจังหวัดสวายเลียงของกัมพูชาด้วยครับจังหวัดสวายเลียงเนี่ยก็ถือว่า เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับพรมแดนของ Vietnam นะฮะ เวลาจะ เดินทางจาก Phnom Penh ไปที่โฮจิมินห์เนี่ยยังไงก็ต้องผ่านที่จังหวัดสวายเลียงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะฮะที่ทางด้านของ เขามีการแจกให้นะฮะก็เป็นน้ำดื่มขวดเล็กครับแจกให้1ขวดนะครับ ส่วนที่ชาร์จนี่ผมยังไม่เห็นนะฮะ พวกที่ชาร์จมือถือ บริษัท Vireak Buntham ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่จะมีเดินรถ ระหว่างประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นมาที่เมืองไทยครับมากรุงเทพมาเกาะช้างมาตราดนะครับ หรือว่าจะเดินทางมา Vietnam ก็คือที่ Hochiminh City จริงๆก็มีหลากหลายบริษัทนะฮะ ถ้าเอาแบบราคาสูงหน่อยก็คือบริษัท Giant Ibis นะครับอันนั้นเนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณที่ 45 เหรียญเลยทีเดียวนะครับราคานี้ค่อนข้างจะแพงนะ แล้วก็ผู้คนที่เลือกใช้บริการของบริษัท Giant Ibis เนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ส่วน Vireak Buntham เนี่ยก็จะเห็นทั้งมีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็พวกบรรดา คนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคน Vietnam หรือว่าคนกัมพูชานะฮะ ก็สำหรับการเดินทางนี่ผมก็เคยเดินทางมาแล้วครับจากกัมพูชาไปที่ Vietnam เนี่ย รู้สึกว่าจะ เดินทางมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะครับ ข้ามด่านจากตรงด่านบาเวตของกัมพูชานะฮะไปยังด่านม็อกใบของที่ Vietnam ตอนนี้นี่รถก็วิ่งมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ บรรยากาศข้างทางนี่ก็เป็นพื้นที่ของรอบนอกเมืองนะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ของชานเมือง คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวการเดินทางข้ามประเทศนะครับ ก็เป็น2ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเราครับก็คือกัมพูชาแล้วก็ Vietnam นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยกระแสเรื่องดราม่าระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะ มีเกือบทุกวันนะฮะเรื่องดราม่าตั้งแต่มวยไทยหรือว่ากุนคแมร์อะไรพวกนี้นะ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยถ้าเป็นระดับชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจเรื่องราวดราม่าพวกนี้นะ ไอ้เรื่องดราม่าเนี่ยมันเกิดจากการ ที่เกิดเขาเรียกว่าเป็นการปั่นกระแสซะมากกว่านะครับยุยงให้เกิด กระแสแล้วก็เกิดดราม่าเกิดให้คนมาทะเลาะกันนะฮะ ถ้าเป็นระดับชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยเขาสนใจแต่เรื่องทำมาหากินนะฮะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะไม่ได้มาสนใจเรื่องข่าวเกี่ยวกับ ความดราม่าระหว่างประเทศอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็คือกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับที่พยายามปลุกปั่นกระแสครับก็มีทั้งสองฝ่ายนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีกระแสจากทางฝั่งกัมพูชาซะมากกว่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้สัมผัสมานะครับในการมาท่องเที่ยวเดินทางในกัมพูชาเนี่ย ระดับชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองหรือว่าสนใจเรื่องดราม่ากระแสเกี่ยวกับ วัฒนธรรมนะครับเรื่องราวความบาดหมางอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้รถมินิบัสก็ กำลังมุ่งหน้าครับ จากจุดตรงนี้เนี่ยจะมุ่งหน้าไปตรงด่านพรมแดนของกัมพูชานะฮะที่จะข้ามไป Vietnam ด่านของกัมพูชาก็คือด่านบาเวตนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมบรรยากาศการเดินทางกันต่อครับ เอาครับตอนนี้รถมินิบัสนี่ก็กำลังจะ วิ่งมาถึงที่ด่านพรมแดนของกัมพูชานะฮะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นด่านบาเวตนะครับ รอบๆข้างนี่จะเต็มไปด้วยพวกพื้นที่ของคาสิโนนะฮะ ก็ลักษณะก็จะเหมือนกับพื้นที่ของปอยเปตที่อยู่ติดกับทางด้านของ อรัญญประเทศของที่ประเทศไทยเรานะครับ เนี่ยครับกำลังจะ เดินทางมาถึงที่ด่านนะครับ อีกอึดใจเดียวครับ ตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณ 15:19 น.นะครับ ก็มุ่งหน้าออกจาก Phnom Penh ตอน 11:15 น.นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาในการเดินทางก็ราวๆ4 ชั่วโมงฮะ เนี่ยครับคาสิโนแล้วนะ เต็มไปด้วยคาสิโนเยอะจริงๆครับ บริเวณด่านชายแดนนะ เนี่ย ตึกด้านหน้านี่ก็เป็นคาสิโนครับคลาวนะฮะ นอกจากจะเป็นคาสิโนแล้วยังเป็นโรงแรมด้วยนะฮะ นะครับรถมินิบัสจะ จอดกันบริเวณตรงนี้นะ แล้วก็จะให้ผู้โดยสารเนี่ยลงไปปั๊มพาสปอร์ตนะครับเพื่อออกจากกัมพูชาแล้วก็จะ มุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศ Vietnam เอาครับตอนนี้นี่ก็ผ่านขั้นตอนการตรวจพาสปอร์ตของสองประเทศเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งที่กัมพูชาแล้วก็ที่ของ Vietnam นะฮะตอนนี้ก็ มุ่งหน้าออกเดินทางกันต่อครับ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่นครโฮจิมินห์นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็น เมืองใหญ่ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศ Vietnam นะครับ นะครับ จุดของ ด่าน Vietnam นะฮะ ผ่านมาแล้วทั้งด่านกัมพูชาแล้วก็ด่าน Vietnam ครับขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับพาสปอร์ตไทยนะ กัมพูชาเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ 14 วันนะครับแล้วก็ Vietnam เนี่ยจะให้ฟรีวีซ่าอยู่ที่ประมาณ 30 วัน ก็ถือว่าเดินทางสะดวกครับสำหรับคนไทยฮะที่จะมาท่องเที่ยวในกัมพูชาแล้วก็ Vietnam นะครับ ในย่านอาเซียนเนี่ยก็ถือว่าฟรีวีซ่านะครับ แต่ก็จะมีข้อกำหนดแต่ละประเทศครับอาจจะให้ 14 วันบ้าง 30 วันบ้างนะฮะ กัมพูชาเนี่ย 14 วัน พม่านี่ก็น่าจะ 14 วันนะครับ มีลาว 30 Vietnam 30 นะฮะ มาเลเซียนี่ก็ 30 นะครับ ตอนนี้นี่ก็มาอยู่ที่ ฝั่ง Vietnam แล้วนะฮะ ก็ต้องนั่งรถไปอีกประมาณราวๆ2 ชั่วโมงได้นะครับกว่าจะไปถึงที่โฮจิมินห์นะฮะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะฮะ รถออกตอน 11:15 น.แล้วก็จะไปถึงที่โฮจิมินห์เนี่ย ตามเวลาที่ผมกำหนดเอาไว้เนี่ยน่าจะประมาณช่วงหัวค่ำที่โฮจิมินห์ครับประมาณ 1 ทุ่มหรือถ้าช้าๆเลยเนี่ยก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เนี่ยครับพอมาถึงบรรยากาศของฝั่ง Vietnam เราก็จะเห็นนะครับเอกลักษณ์ของพวกเขาก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์นะ ที่นี่เนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันเยอะก็จริงครับแต่ก็สวมหมวกกันน็อกกันทุกคนนะเพราะว่ากฎหมายเกี่ยวกับ การจราจรที่ Vietnam ค่อนข้างจะแรงนะ โอ้มีเป็นตลาดขายของริมทางด้วยนะ นี่ครับเรียงรายเลยครับเป็นพวกผักพวกเนื้อสัตว์นะครับ เนี่ยก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งของขายกันเต็มเลยนะ อ๋อตรงนี้นี่เป็นแตงโมด้วยนะครับ โอ้โหค่อนข้างยาวครับสำหรับตลาดริมทางที่ประเทศ Vietnam นะฮะ เลยจากด่านมานิดเดียวเองครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงเวลา 16 นาฬิกาพอดีนะครับ 4 โมงเย็นนะ เรื่องเวลานี่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลครับเวลาไทย กัมพูชาแล้วก็ Vietnam เนี่ยจะใช้ time zone เดียวกันนะครับ time zone เดียวกันกับไทยนี่ก็ ตรงกันหมดครับไม่ต้องมีการ ปรับเปลี่ยนเวลาอะไรนะฮะ อย่างตอนนี้เมืองไทย 16 นาฬิกาที่กัมพูชาแล้วก็ที่ Vietnam เนี่ยก็ 16 นาฬิกาเหมือนกันนะฮะ นะครับผมก็ให้ชมบรรยากาศ กันส่วนหนึ่งครับสำหรับ จุด บริเวณใกล้ๆกับด่านพรมแดนของ Vietnam นะฮะ เอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมบรรยากาศกันต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:17 น.นะฮะ ก็ผ่านมาแล้วสำหรับการเดินทางเนี่ยก็คือ 7 ชั่วโมงครับระหว่างเดินทางกันตั้งแต่เวลา 11:15 น.นะ ออกเดินทางจากกรุง Phnom Penh ในประเทศกัมพูชาตอนนี้นี่ก็มาถึงที่กรุงโฮจิมินห์ในประเทศ Vietnam เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่รถเนี่ยจะไปจอดที่บริษัทของวิรักบุญธรรมในกรุงโฮจิมินห์นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าสำนักงานของวิรักบุญธรรมเนี่ยเขาจะอยู่ที่ย่านฟาร์มงูเหลาเหมือนกับบริษัทของรถบัสอื่นๆหรือเปล่านะฮะ เพราะส่วนใหญ่ที่ตั้งเนี่ยจะอยู่บริเวณย่านเขตหนึ่งใน โซนฟาร์มงูเหลาซึ่งถือว่าเป็นย่าน backpacker ของที่กรุงโฮจิมินห์ในประเทศ Vietnam นะฮะ เดี๋ยวบรรยากาศในช่วงประมาณ 6 โมงกว่านะครับที่กรุงโฮจิมินห์ เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จำนวนมากเลยนะครับ ก็ท้องฟ้านี่ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ บรรยากาศบนรถตอนนี้นี่ค่อนข้างจะ มืดเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเขาไม่ได้มีการเปิดไฟบนรถนะ เนี่ยครับสภาพการจราจรของที่กรุงโฮจิมินห์ครับ ขาค่ำไปด้วยฝูงมอเตอร์ไซค์นะฮะ เป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดีครับ วันนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นวันทำงานนะ เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ส่วนนี่ครับเป็นรถเมล์ของที่กรุงโฮจิมินห์นะฮะ อันนี้เป็นสาย 104 นะครับ ไปไหนนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ นะครับ แต่รถเมล์ของที่กรุงโฮจิมินห์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นรถปรับอากาศทั้งหมดนะฮะ อย่างบ้านเราเนี่ยยังมีพวกเป็นรถร้อนนะครับ แต่ที่โฮจิมินห์เนี่ยรถเมล์นี่เป็นรถปรับอากาศ ราคานี่ก็ไม่แพงนะผมเคยใช้บริการเนี่ยตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณไม่ถึง10 บาทได้ซ้ำไปนะครับ คันนี้นี่เป็นสาย 62 นะ นี่ครับ ก็อีก สักพักนะครับ รถบัสจะไปเข้าจอดที่บริษัทวิรักบุญธรรมครับที่ ตั้งอยู่ที่สำนักงานในกรุงโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam นะฮะ ตอนนี้นี่ผมก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศบริเวณ โซนชานเมืองของกรุงโฮจิมินห์ไปก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศของเมืองใหญ่ครับ ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายครับ เรื่องของการจราจรการสัญจรต่างๆครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนแบบนี้เนี่ย เอาครับตอนนี้นี่ก็เดินทางมาถึง ตรงแถวหน้าบริษัทวิรักบุญธรรมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่ได้ตั้งอยู่บริเวณย่านฟาร์มงูเหลาเหมือนกับบริษัทอื่นนะฮะ ตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณ 18:55 น.ครับก็ใช้เวลาในการเดินทาง 7 ชั่วโมงกว่านะฮะ เราเดินทางออกจากกรุง Phnom Penh ตอน 11:15 น.ครับ แล้วก็มาถึงที่หน้าบริษัท วิรักบุญธรรมมาตรงด้านนี้ก็ตอนเวลาเกือบ1 ทุ่มนะครับเนี่ยครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะ บริษัทขนส่งของวิรักบุญธรรมที่กรุงโฮจิมินห์ประเทศ Vietnam นะครับ ตอนนี้นี่ผู้โดยสารนี่ก็ทยอยลงจากรถคันนี้นะครับ เป็นรถมินิบัสนะฮะ เดินทาง 7 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ก็มีจอดแวะพักให้ทานข้าวในช่วงก่อน 5 โมงเย็นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับที่ผมถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นคลิปเรื่องราวการรีวิวการเดินทางข้ามประเทศนะครับ โดยใช้บริการของรถมินิบัสของบริษัทวิรักบุญธรรมครับ เดินทางจากกรุงพนมเปญในประเทศกัมพูชาครับ มายังกรุงโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam นะฮะ เอาครับสำหรับเรื่องราวของการเดินทางข้ามประเทศครับจากกัมพูชามาที่ Vietnam ครับ ก็เริ่มต้นจากกรุงพนมเปญครับมาที่กรุง Hochiminh City ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ